หลังโควิดนะครับ หลายคนหลายท่านเนี่ยกำลังเริ่มต้นที่จะกลับมาหางานใหม่นะครับ เริ่มชีวิตใหม่ หลังจากที่คุณเนี่ยถูกปฏิเสธการเลิกจ้างมาแล้วนะครับ ผมอยากจะให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางความคิดว่า ถ้าตอนนี้คุณกำลังจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ให้ชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะเริ่มเลือกงานอย่างไร ที่มันจะเหมาะสมนะฮะและคุณมีโอกาสที่จะเติบโตเจริญก้าวหน้ากับอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับผมนะฮะผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่ามนุษย์ทุกคนนะครับมีสิ่งที่เรียกว่า passion passion ภาษาไทยเนี่ยแปลว่าสิ่งที่คุณเนี่ยลุ่มหลงหรือสิ่งที่ลึกๆในจิตใต้สำนึกคุณเนี่ยคุณชอบนะครับ มันวัดกันยังไง มันวัดกันง่ายๆสมมุติว่าเอาสีมาให้คุณเนี่ยสิบสี สีแดงสีเขียวสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีส้มเนี่ย ถ้าคุณเลือกว่าจริง ๆ แล้วคุณเลือกสีไหน คุณชอบสีไหนนะ สุดท้ายแล้วคุณจะเลือกได้ ถามว่าจริง ๆ การเลือกนั้นเนี่ย เป็นการเลือกด้วยเหตุผลไหม คุณบอกว่าหนูชอบสีชมพู ในข้อเท็จจริงในโลกคือสีชมพูมันสวยกว่าสีฟ้าจริงๆเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ นี่แหละครับเคล็ดลับ เวลาเลือกงานเลือกด้วยจิตใต้สำนึก เลือกงานที่จะทำให้ชีวิตประจำวันคุณนั้นมีความสุข คุณจะต้องตื่นมาทุกเช้านะครับ ผูกเนคไทกระโดดขึ้นรถแล้วอยู่กับมันวันหนึ่งแปดชั่วโมงถึงสิบชั่วโมง จะดีแค่ไหน ถ้าแปดถึงสิบชั่วโมงนั้น คุณทำในสิ่งที่คุณรักคนในทำในสิ่งที่คุณชอบ และผมบอกคุณอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะอีลอน มัสก์สตีฟ จ็อบส์ วอร์เรน บัฟเฟตหรือว่าบิล เกตเนี่ย คนประสบความสำเร็จทั้งโลกนะครับ ล้วนแล้วแต่ทำในสิ่งที่เขารักเขาชอบ โรนัลโดไม่ได้เกลียดฟุตบอลนะครับ เขารักฟุตบอล ไมเคิลจอร์แดน ไมเคิลจอร์แดนรักบาสเกตบอลเป็นจิตใจ เขาถึงมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดในอุตสาหกรรมในอาชีพนั้นๆ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่จะเลือกงานใหม่เนี่ย ต้องถามใจคุณว่า เข้าไปแล้วนอกจากรายได้ที่ได้รับเนี่ย เงินเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ คุณมีความสุขและคุณชอบในวิชาชีพนั้นไหม ถ้าคุณถามแล้วใจคุณชอบ ไม่มีเหตุผลต้องรอครับ ก็แค่ลุยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ให้กับแฟนคลับของผมนะครับ ถ้าคุณชอบสาระดีๆ ที่ผมนำมาเสนอทุกวันในคลิปสั้นนะครับ คุณสามารถติดตามผมได้ในเพจ King Coaching และในช่อง YouTube ในชื่อเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Have a good day. Bye.